สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงพี่ป้าน้า เบิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องเอินคือเก่าพี่น้อง ยามสวย
เอินเอาลงไปลอกตีนแค่นั้นนี่
สามดอกนะ สี่ หมู่เดียวบ่เนี่ย เห็ดละโงกพี่น้อง ถ้าพ่อกับแม่ไปหาหว่างแต่เดิกๆ
อ้าว ข้อยกำลังสิโม่อยู่ นะ ดู ข้อยกำลังสิโม่ ข้อยไปหามา
บัดไปมื้อวานนี่หาแทบตายบ่ได้ เข้าในย่างลงไปแป๊บเดียวก็ครึ่งกะต่า
อยู่ไสเด้อ
บ่ทันประจัน ประจันหาก่อน
เอาอีกแล้ว ยังบ่ทันอยู่นี่นะ
มีแต่เห็ดละโงกดอกงามๆ พี่น้อง
บ่เชื่อแล้วแห้งก็ไป ได้ย่างไปไปตั้งแต่เช้า
มื้อแลงชวนหมอลิกไปเยื้องอะบ่วะ
โอ้ย สิเว้า มื้อแลงนี่ค่ำแล้ว นอน
สบายดีพี่น้อง
ก็แม่นไปฮอดอัน
บ่ได้ขึ้นเอาซ้ำ
บ่ได้ขึ้นฮอดโน่นหน้าอัน
มีแต่มะข้อมาเมื่อวานนี้อยู่ แต่ซีวิไลมะข้อสุก ในบ่อโหลดค่ะมันสิบ่เหี่ยว
อีนี่ลงมากินแกงเห็ด
ลงมาเล่น อยากลงมา ฝนตกแล้วหมอก็ขึ้นไป บอกว่าให้นอน หมอก็ข้าวอยากดำนาบ้านให้มันแล้ว
ยังหลายบ่เด้อ
ยังสองสามมื้อเหรอ น้องอะ ไปหาหน่อไม้เนี่ย
เอาเลย
แกงอยู่บ่
เตะโต
บ่แกงมันในแค่แกงน้อยโพด หาหยังหาเห็ด แต่เด้อ
ตัวแทกก็ได้เห็ดปวกได้ดอกสามสี่ดอก
แท็กก็ไปนำ
พ่อบักแท็กดอก
บ่ได้แล้วก็ได้
ว่าสิไปเยื้องเมื่อคืนนี่ก็ค่ำมาฝนตก เริ่มบ่อยากหมด
มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย แกงเบิดนี่บอก
โย่
บ่แกงเบิดว่าต้มป่นมื้อแลง
หลายคน
บ่เห็นบักหำกายมา จะพากันไป
ตื่นบ่
จักรถไผปลาเผาแดงๆ ในตารางเฮือน หากรถบักแพทน่ะบ่เห็น
ก็เห็นยังก่อนตารางเฮือน
ไผปลาเผาสีแดงในตารางเฮือน แต่ว่าบ่เห็นรถบักแพท
รถเขาเอาเขาไว้ห้องน้ำ ยังบ่ทันได้ตื่น
บ่ได้เอาไปซุ่มมาให้หมอเลยบ่
เออ ห้องพระเอาบัดหนึ่งบัดเดียว กะอยากโลกฮุบก็อยากฮุบ
โอ้ยลกตา
เฮ็ดมันก็สิเนี่ย
เปิดแฟลชอยู่ให้มัน
เอาลงขนาดต่อ
เสียงเพิ่นเขาจูดใช่บ่
เออ
กระจูดเถอะ จะผู้ใดจังให้คักอะไรนี่
คือใหม่ไว้แต่
ว้ายหญ้าเฮ้ยเนาะ
หยา
หญ้าไปกระเทิบสั้นๆปานนั้นมันสิยังบ่จังว่าลม
ช่วงลบๆน่ะบ่ โอ้ย
<laughs> จังว่าลมมาพอดีเนาะ
เออ อืม
โย่มันเกิดคักคนแล้ว
บ่ได้ไหม
เอาโคนมันเบิดคักเลย
บ่ได้ไหมแต่เที่ยงไหมหดกะ
มีแต่ดอกงามๆเฮ็ดกะ เนาะมันกำลังออกลายเนาะ
มันยังไข่อยู่
แรงนี่กับคนเต็มที่แล้วเนาะ
โอ้ย
ยามแรงคนลายอยู่แล้ว
ไผ่หุ่งอยู่แล้วแถวป่า
เป็นตะกร้าอะไรเป็นอะไร
ขนาดพ่อประกองขนาดลงไปแถวห้างหน้ามันน่ะ ยังได้ มันถ่ายลง
ไปสวี
เขาประกอง
โอ้ยหางหน้าเขาก็ป้าเฮ็ดเนาะ
ป้าล่ามขึ้นแต่พี่แล้ว
จังว่าแล้วหางหน้าเขาก็ป้าเฮ็ด
ออกมันก็บ่ได้ออกมองอัน
โอ้
นั้นเลย
ไข่นี่เนาะยังลายเลยเนาะ
มันยังไข่น้อยอยู่วะ เฮ็ดปวกก็10กว่าดอก
มันเขาได้เป็นหาบ อาผู้ได้พันมา บ่แม่นฮอดที่ฮอดแดนเนาะ
โอ้
หาเฮ็ดนะ
ขึ้นไปในอันนี้ก็ได้
มันจะไปเอาแถวได้แถวไผอันปูประถามนะ
เจ้าจันก่ายสิชื่อดอกอันนี้นะเจ้าจันบ่ก่ายนะก้อย มันซ้อนสิทันแล้ว
เอาเต็มกระตาบ่
ห่วยกระตาใหญ่ของเราจน
เราคือไปแต่เดินแต่นายจัดนี่บ่
แล้วนอนหน้าเหรอ
นอนนำเขาจะปวดเด้
มันไปขายบ่กัน
บ่นะเขาเข้าไปนอน
ไปหลัดหลอกแล้วนะบ่อื่นนี่
เราเป็นที่ย่าน ไปผู้เดียวเราก็ไป
อยู่ยะได้นาเจ้าของเนาะ
โอ้ยจักสิยะอิหยังเนาะ
ห้างหน้านี่
ไข่
แต่บนดอดหน้าเจ้าของเนี่ยเสีย
แต่เตี้ยบ่หลอกที่ตื่นมานี่
โอ้ยสิทันคันเฮ็ด
โอ้เตี้ยแล้วเยื่องไข่ไปแต่บุยะ แต่เศร้าแล้วเราอยู่ในนา
อืม
เฮ้ย ขาน้อยเขาก็ลกแล้วอะ
โอ้ยลบแล้ว
ตามลายมือนะ
ท้องกับแถวบ้านนะกระดำ
เนี่ยกองตกน้ำลังเขาอีก
ต้นจังว่าบ่ได้คน
ใช้ มือเดียวกันนั่นแล้ว
มือเดียวน้ำลัง
ลบกันนะไปก็ได้
ลายมือกันดำละมือทั้งมือ ยังเงิงแล้วก็ลง
มึงก็เป็นตัวกำลังฮะอีกใช่บ่
กันหน่อย มือเดียวกันกับของสุมเฮา
แต่คนไปดำหน้าหาแก้ว
แกอยู่ใช่
โอ้ยก็มีแล้วนอกกันไปหามัน
กันมีโหลดหัน เอารถไถนี่บอกไปแกเอา
ไทยเขาเช็คมาให้เจ้า
เมื่อมานั่งรถไถ
เติมรถไงมันเลยนะเอาเงินให้มันแล้ว
เอาหายแล้วไปเจ็บพุย
เรื่องของเนี่ย
หกสอบละ650เต็มก็ซ้ำใหญ่ ทั้งน้ำทั้งตอน
ทั้งน้ำทั้งตอน โอ้เราทำไมมัน ดอกก็งึกนี่ดอกยังไง
ยังบ่ใหญ่เนาะ เฮ็ดปวกบ่เห็นบ่
บอกหาเมื่อย บ่เห็นนะ รถแท็กก็ได้ ดอกนี่แหละ เขาจะเลาะลงทางพุทธ มันก็ได้ไล่สดนะคะแนนเนาะเฮ็ดให้จุ่มเนี่ย
จะมีแต่เฮ็ดละโงก แกงเป็นดอกเป็นดอกเลย <laughs> เรารอเบิ่งรอส้มตอนแกงพี่น้องมันนี้ล้างเฮ็ดซะก่อน กำลังแกงพี่น้อง เจดำเป็นคนแกง ใส่หมกพริกลงไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คือจะว่าเฮ็ดว่าไกลหลาย
โอ้ คือว่าเฮ็ดบักละลา
แกงกินเช้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ผักอิหยังชนิดนะผักบัวละพา ไปเก็บมาแต่ไสคือหลายแท้ซื้อ มา โอ้เสียงโพดลงลงร่วงพี่น้องเอ้ย คือยังบ่เห็นวีแววอยู่เนาะพวกนั้นเนาะ
จ้า
ผักติ๋วผักอีตู่ครบสุดพี่น้องเอ้ย ใส่ผักอีตู่กับผักหยังก็แม่นผักติ้ว ลงไปเป็นที่เรียบร้อย วิธีแกงเห็ดบ้านเฮาตำหมักพริกใส่ เอาผักอีตู่ผักติ้วปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย
ลงเรียบร้อย
แล้วก็กินเอา โกกผักอันนี้เจ้ากำลังสิงามแม่มันสิบ่แย่นะบ่ หากมันบ่มันใหญ่
แจ๊กเลย ใส่กระตาไว้ เมื่อเราก็มาให้มา โอ้บ่มี แนวใส่ เอามาให้ อยู่หน้า
ปลาแดกมันแต่ใส่ เอามาแต่น้ำไม่ใหญ่อยู่บ้านนะ
แต่มันใหญ่เข้มไปได้
เค็ม หอมดิ หอมหอมผัดเบิ่งกลิ่นมันก็คู่แล้วว่ามันเค็มปลาแดกไม่ใหญ่นะชิมมึงโลดบ่เชื่อ ให้แค่แกงน้ำมันนะแซ่บได้มื้อนั้นนะ จักแซ่บหรือจักหิวข้าว
เขาก็ให้กูคือกันกูให้เขากู
ปลาแดกนะ
จิ๋วใส่แดงออกมาให้
เอามาแต่ ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องเอ๋ย
ตะกี้นะแกงตั้งแต่อันกี้นะบ่แม่นสิตองได้พี่น้อง ปลาแดกนะใส่เบิดตอน ใส่เบิดก้าง เนี่ยตองปลาแดกก็บ่มีหรอกตะกี้นะ มาคุมื้อนี่มีครบชุด แต่ซื้อมาหุงก็ยังแถมปลาแดกเลย
หน่อไม้ยังแคท นี่คือหน่อไม้ไล่
นะคะ
ใส่ของแซ่บของนัวลงไปพี่น้อง
นิ้วซีนิ้วโป้นิ้วซี
หนึ่งบวง สองบวง สาม สี่โอ้ แซ่บบ่คะ
ไม่เปิดเครื่องค่ะ
ใส่เป็นนัวแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮากระป๋องพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนลนเฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอิน ผิดพลาดหยังก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้า ไปเลยพี่น้อง บ๊ายบาย